สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านหวงจี้หวงแห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารจีนต้นตำรับจากปักกิ่งสไตล์หม้ออบรูปแบบใหม่ ส่งตรงเอกลักษณ์ความอร่อยจากประเทศจีน ที่มีกว่า 650 สาขา และขยายต่อไปยังหลายประเทศ ทั้งอินโดนีเซีย สิงคโปร์ ออสเตรเลีย จนมาถึงประเทศไทยครับ เพราะฝีมือและสูตรลับจากการสืบทอดของลูกหลานพ่อครัวในสมัยราชวงศ์ชิง โดยเฉพาะซอส ซึ่งเป็นเคล็ดลับความอร่อยของร้าน ส่งตรงจากประเทศจีนเลยล่ะครับ และกรรมวิธีการนำผัก 10 ชนิดมาเป็นส่วนประกอบสำคัญ ตามมาด้วยการคัดสรรเนื้อสัตว์คุณภาพ จึงกล้ารับประกันว่ารสชาตินั้นเหมือนรับประทานที่จีนแน่นอนครับ และในวันนี้รสชาติเมนูหม้ออบที่มีมากว่า 16 ปีจากจีน จะอร่อยเลิศขนาดไหน แฟนๆรายการตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณเดชพิพันธ์ไปหวงจี้หวงกันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับผู้จัดการร้าน คุณอาคมจิตตานุพงศ์คุณถำคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณถำคะที่นี่เป็นที่แรกที่เดียวในประเทศไทยเลิศยังไงเด่นยังไง
หม้ออบของเรานะฮะคือเลือกได้ 4 อย่างถึง 6 อย่าง คือเนื้อที่เราสั่งตามต้องการมีหลากหลายให้เลือกครับ เริ่มตั้งแต่ 4 อย่างขึ้นไปนะฮะกบไซส์จัมโบ้เนื้อหรือไก่กุ้งหมึกแล้วแต่ชอบเต็มที่ได้ถึง 6 อย่างครับ หรือจะสั่งเป็นหม้อเดี่ยวก็ได้ คือสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นในหม้อแล้วก็เลือกซอสตามใจชอบ มีซอสอยู่3ซอสเช่นซอสซีอิ๊วซอสหม่าล่าและหม่าล่านี่ก็คือเป็นพริกซึ่งมีความเผ็ดแบบซ่าๆลิ้นนะครับซีฟู้ดถ้าจะเอาความเผ็ดก็เติมพริกได้เหมือนกันครับถ้าความเผ็ดเราก็เลือกเองได้ด้วยว่าเอาเผ็ดน้อยเผ็ดกลางหรือเผ็ดมาก
อบนานเท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณไม่เกิน 10 นาที เมื่อสุกแล้วก็จะเป็นน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกถ้าไม่ทานกับข้าว บางคนก็ชอบทานกับมันโถจิ้มกับน้ำคลุกคลิกนี้ก็อร่อยครับ
หรือเส้นหมี่ดึงยืดสดๆค่ะ
คือเส้นหมี่ดึงยืดนั้นคือเราทำตอนหลังจากที่เราทานเนื้อจบไปแล้วนะครับเราจะเติมซุปให้ครับตอนนี้จะเป็นขั้นตอนเหมือนกับสุกี้แล้วครับแล้วก็สามารถเติมพวกผักพวกเต้าหู้
ค่ะ หรีดต้องการันตีความอร่อยที่หวงจี้หวงหม้อรวมมิตรทะเลหม้อรวมมิตรเนื้อหมูให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านหวงจี้หวง ตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกร้านอยู่ภายในศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา ชั้น 4 ติดลิฟต์ฝั่งที่จอดรถครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูยำสาหร่ายกับร้านหวงจี้หวงค่ะ อันดับแรกเลยนำสาหร่ายทะเลที่เป็นสีเขียวๆไปแช่น้ำให้นุ่มนิ่มหลังจากนั้นนำสาหร่ายไปซอยเป็นเส้นๆตอนนี้มาเตรียมน้ำยำใส่กระเทียมกลีบใหญ่ที่ซอยพริกขี้หนูแดงซอยต้นหอมซอยและพริกหวานแดงซอยน้ำมันกระเทียมแล้วก็น้ำมันพริกเผานิดหน่อยให้เกิดความหอมกรุ่นซีอิ๊วขาวอย่างดีซอสฝาทองนะคะเป็นซีอิ๊วของจีนและตามด้วยซอสเปรี้ยวคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันจากนั้นนำสาหร่ายมาคลุกอีกทีตักใส่จานแต่งหน้าด้วยผักชีเสิร์ฟเลยค่ะอร่อยเลิศแน่นอนค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ